ก็ตื่นเต้นค,ค่ะก็อยากเห็นนะคะว่าเป็นภาพยนตร์แล้วก็ GDS ดูแลตรงนี้ก็มีความตื่นเต้นแล้วก็คิดว่าหลายๆคนต้องอยากชมแน่นอนค่ะโอ้พอเป็นภาพยนตร์เราคิดว่าการตีความแล้วก็น่าจะมีความแตกต่างนั่นนี่คือความตื่นเต้นที่จะได้ชมบุเพสนิวาสในเวอร์ชนันของภาพยนตร์ค่ะจริงๆแล้วก็ก็ ิดไว้แต่วันนี้ก็คงเป็นจริงแล้วนะคะน้องจีน่าทําให้เป็นจริงด้วยนะคะ <To> ค่ะ <Natalie> ไรัโบ,บ,บโตอ,อในในอตอนที่เราค้คือจริงจตอนที่ละครประสบความสำเร็จเป็นปรากฏการออเจ้านะคะเราก็คุ้นคิดกันว่าเอ๊เราอยากทําหนังมากก็ตั้งใจะคะ่ะแล้วก็ได้มาคุยกับพี่น้องแล้วก็ได้คุยคุณลมแพงแล้วก็เราไม่ได้ทำรีเมคนะคะ เราทําภาคต่อของบุพเพสันนิวาสน,นะคะก็เดี๋ยวทางพุ่มกับก็ตอนนี้ก็กับคนทําบทเนี่ยได้สรรสร้างมาแล้วก็เชื่อว่าจะถูกใจคนที่เป็นแฟนละครของบุพเพในเวอร์ชั่นภาพยนตร์แน่นอนค่ะใช่คือบทที่กีดเขียนใหม่ึ้นมาทั้งหมดเลยใช่ค่ะคือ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 เราทําบทภาพยนตร์ขึ้นมาใหม่ค่ะแล้วก็สร้างเรื่องขึ้นมาใหม่โดยที่ทางพุ่มกับคือคุณปิ้งและทีมเขียนบทได้คุยกับทางคุณรอมแพงและทางพี่หน่องค่ะ เ,เกือบร้อยล้านค่ะเกือบร้อยล้านเกือบร้อยล้านนะคะรวมทุกอย่างเกือบร้อยล้านค่ะก็ไม่ค่อยอยากจะกดดันผู้กกับและน,นักแสดงเท่าไหรค่ค่ะแต่ว่าด้วยความสมจริงด้วยความเป็นยุคสมัยนะคะแล้วก็ด้วยสเกลของงานละครยังไงเราต้องทําให้ดีที่สุดให้ได้ะคะ่ะร่วมทุนกับพี่หน่องรับรองไม่มีปัญหาคะ่ะ <laughs> ต้องกระแสต้องให้ผู้กกับที่เป็นหัวหน,น้าทีมเขียนบทด,ด้วยค่ะ ก็ทันทีได้โจทย์ว่าเราอยากจะทาบกเพลสันนิว่าขึ้นมาเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งเป็นเวอร์ชันภาพยนตร์ก็มันก็มีเป็นความเป็นไปได้แบบเป็นร้อยร้อยแบบเลยอย่างเงี้ยฮะเราก็เราก็เลยตัดสินใจว่าพอดีพอดีไปอ่านหนังสือูออออมลิขิตซึ่งจะเป็นภาคภาคภาคถัดไปจะใช่แล้วแล้วทางคุณรอมแพงเขียนไว้ว่าไม่ว่ายังไงเนี่ยพี่หมื่นและกาลเกตเนี่ยจะต้องเกิดมาเจอกันทุกชาติไปอย่างเงี้ยเราก็เลยได้ไอเดียว่ามันจะเป็นอีกชาติพบหนึ่งของของ ของพี่หมื่นและกาลเกตนะครับซึ่งแต่ว่าตัวละครเขาจะไม่ใช่คนเดิมนะจะไม่ใช่จะไม่ใช่พี่หมื่นและกาลเกตคนเดิมแต่จิตวิญญาณเขายังเป็นคนเดิมฮะ,ะแต่ว่าจะเป็นตัวละครตัวใหม่เป็นคาแรคเตอร์ใหม่ที่ที่มันจะเป็นมันจะมีความน่าสนใจอีกแบบหนึ่งฮะแล้วก็แล้วก็ววความที่เออเราก็อยากให้ทั้งทั้งแฟนละครแล้วก็แฟนภาพยนตร์เนี่ยได้ได้แบบได้ได้ได้ความสนุกท,ท,ที่ที่ที่มันต่างไปจากในละครอะไรเงี้ยฮะเราก็เลยตัดสินใจที่จะทําให้มัน มันฉีกออกไปอะไรเงี้ยครับแต่ว่าแต่ว่าความยากก็คือทํายังไงที่จะรักษาจิตวิญญาณเดิมของตัวละครเดิมเอาไว้ให้ได้อะไรเงี้ยครับชื่อใหม่ด้วยชื่อใหม่ครับก็ก็จริงๆจริงๆคือคือจริงผมทํางานทุกชิ้นมันก็ก็จะมีความกดดันที่มันแตกต่างกันไปอเงี้ยครับแต่ว่ากับโปรเจกต์นี้ผมกับรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ท้าทายแล้วก็รู้สึกแบบอยากจะทําให้มันเกิดขึ้นเร็วๆอะไรเงี้ยครับ ก็สนุกดีนะฮะช่วยการรับความกดดันไปทุกฝ่ายทุกภาคส่วนก็จริงๆก็คือเวลาเราเขียนขึ้นมาเราก็จะต้อง ต้องส่งให้ทางพี่หน่องเขาเขาดูว่าเป็นอย่างนี้ได้ไหมครับพี่อย่างนี้แล้วก็จะมีการพูดคุยอยู่ตลอดเวลาครับแม้แต่ทางคุณลอมแพงเองก็กจะได้เห็นเป็นเป็นทรีทเมนต์เป็นเป็นไซนอปซิสสั้นๆเลยแล้วก็เวลาติดขัดอะไรหรือว่านึกไม่ออกเราก็สามารถที่จะคือช่วงที่ที่ล็อกดาวก็มีคุณคุยซูมกับคุณลอมแพงด้วยครับ ก็จริงๆแล้วเขาถามว่าเอลิเมนต์ที่ที่ทำให้ให้ละครบุเพลสันนิว่าสั c เซ s มาคืออะไรก็คือว่าเป็นโรแมนติกคอมเมดีเป็นตัวละครที่น่าสนใจเป็นมีคนที่มาจากยุคปัจจุบันย้อนไปในอดีตแล้วก็เป็นประวัติศาสตร์ชาติไทยเนี่ยก็คือว่าเราพยายามที่จะคีปเอลิเมนต์นี้มาให้ให้ครบให้ครบไฮไลท์ที่ทําให้ละคร u ั c เซ s แต่ว่าทำในเป็นแบบเวอร์ชั่นของภาพยนตร์นะครับๆ ก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะคืออย่างที่เบลบอกบนเวทีโปรเจกต์บูเพคือมันเป็นอะไรที่เบลรักมากอะค่ะและ้วเบลดีใจมากที่มีโอกาสได้ร่วมงานกับ GDS ด้วยแล้วก็มาในโปรเจกต์ของบูเพยสันนิวาด,ด้วยก็ดอดอเคลียร์คิวอะค่ะคืละครต่างเิมเรื่องเดิมแบบมีเดิมที่เราเคยเล่นมาค่ะ ก็ตื่นเต้นนะคะเบลก็เหมือนพี่ปิ๊งอ่ะเบลคิดว่าความกดดันมันคือความท้าทายคือเรายิ่งอยากจะทําออกมาให้ดีที่สุดแล้วก็อยากจะให้แฟนๆรอชมแล้วก็รอให้กําลังใจพวกเราด้วยรอสนับสนุนด้วยค่ะได้ยินเบาๆพี่ปิงเล่าให้ฟังแล้วค่ะถ้าเขาถ้าเขาไม่ชอบเขาไม่เล่นอันนี้ก็อันนี้ก็กดดันตม่เดตอด้อน คือแบบว่ามันก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งอะละครเราเล่ากัน1ิบกว่าตอนใช่ไหมคะแต่ว่าภาพยนตร์ต้องเล่าให้จบภายในเวลาของภาพยนตร์อย่างเงี้ยค่ะก็น่าตื่นเต้นค่ะครับก็เอาตามตรงก็ยังนึกไม่ออกว่าจะจะเป็นแบบไหนนะฮะเพราะว่าตัวบทก็ยังยังมาไม่ไม่ถึงผมนะฮะก็ะเลยยังตีความไม่ได้ว่าจะเป็นตัวละคร พี่หมื่นในยุคถัดถัดไปยังไงอะไรเย่างี้ครับก็ยังต้องต้องให้ทีมงานทาง c d ดแบบได้ทำกันบ้านเต็มที่แล้วก็มาคุยกันอีกทีนยฮะแต่ก็รู้สึกตื่นเต้นนะรู้สึกว่าอยากร่วมงานกับ c ี s เมานานแล้วล่ะครับก็วันนี้ก็ได้เล่นจริงๆแล้วอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันก็เป็นสมัยเราเด็กๆเราก็ดูละครของเขาอยู่แล้วเอยดูหนังพุทธิดูหนัง,งเขาอยู่แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเออวันนี้เราได้มาทำงานกับเขา,เาก็รู้สึกว่า อยากจะทํารู้สึกว่าอยากจะทํางานนี้ให้ออกมาดีแล้วก็อย่างที่เราอยากทําให้ภาพยนตร์เรื่องนี้มันเหมือนกับที่เราไปดูในในตอนที่เราเป็นคนดูอะไรเงี้ยครับ,บประมาณนี้เด็กๆแล้วดูหนังเราแต่ไม่เป็นไรแต่จีเดยียช่ยทำงานช้านะคะเขียนบทอะไรพิถีพิถันแต่ว่าทําให้ดีที่สุดค่ะก็อยากให้นางโป่งั้งเบลล่าแล้วก็พี่น้องแบบสบายใจนะคะใช่ไหมคะปิงบ อ๋อ oh, เราคิดว่าตอนนี้เราทำให้หนังออกมาดีที่สุดก่อนนะคะแล้วก็ถ้าเกิดหนังออกมาแล้วดีสนุกคนดูประทับใจก็สิ่งนั้นก็จะตามมาค่ะตอนนี้ความกดดันอยู่ที่การการทำงานเตรียมงานโปรดักชันมากกว่าค่ะเออ,อตอนนี้เราคาดเราคาดหวังว่าถ้าไม่มีอะไรเราจะเข้าฉายธันวาปีหน้าค่ะธันวาปีหน้า ใกล้เคียงใช่ใกล้เคียงกันใค่ะใกล้เคียงกันท่้งๆซับซ้อนกันใส่โป๊กกับเบลล่าไม่น่าไหวนะคะถ่ายทั้งหนังทั้งละครด้วย ติดตามข่าวบันเทิงที่นายตะเทนแชนแนลอย่าลืมกดสับตะไคร้กันด้วยนะ